ครับหลังนี้มีเยอะเลยครับ อู้หลายตัวครับ นี่ครับมีตัวงามอยู่สองสามตัวครับ สี่ห้าตัวครับอันนี้ อู้ยังเยอะเลยครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้หกนาฬิกาครับ หมอกลงจัดครับ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นครับ พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลครับ มาชมบรรยากาศในห้วยในอ่างเก็บน้ำครับ แต่เราไม่ได้ใส่ในอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่แรกมาจะมาใส่ในอ่างเก็บน้ำแต่ว่า น้ำมันขึ้นขึ้นลงลงครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรเขาคงปล่อยน้ำมา เราก็เลย ไปใส่ในบ่อครับ บ่อ สระสระในป่าครับเนาะ สระในป่าในไปริมริมป่านู่นครับ อ่าสี่ห้าสระครับ ตุ่มแปดหลังครับ ตอนใส่ก็ สาธิตการการใส่ถ่ายให้ดูอย่างดีครับ แต่ปรากฏว่ากล้องหลังมันใช้ไม่ได้ครับ มันติดติดบ้างไม่ติดบ้างครับ ก็ ขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ห้วยค้าครับ วังกระโดน บรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน หมอกลงจัดครับเนี่ยดูสิครับ ตอนนี้หมอกทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็ถ่ายกล้องหลังนะครับเดี๋ยวจะต้องเทสดูก่อนครับ ครับเดี๋ยวเราไป ติดตามกันเลยครับ ครับท่านผู้ชม ไปลองติดตามกันดูครับ ก็ ตอน พายุคันเมื่อกี้มานะครับน้ำมันท่วมบริเวณนี้ครับเนี่ย ท่วมโน่นตรงโน้นเป็นฟาร์มนะครับ เลยต้นไม้ไปจะเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวเขานี่ครับ เขามาขอที่เลี้ยงวัว แต่น้ำมันล้นครับมันไหลลงมาตรงนี้ครับเนี่ย ไหลลงมาในกอไผ่นี้ไหลลงอ่าง ลงห้วยครับ ปลาไหลมันขึ้นไปตรงนู้นครับที่ผมไปใส่แล้วตุ้มมันแตก ทีนี้มาดูครับว่ามันจะแวะในสระในอะไรมั้งไหม นี่ครับผมมาใส่ไว้ตรงนี้ สองสระนี้สระละหลังครับ แต่ว่าสระนี้น้ำท่วมไม่เยอะครับ ตอนตอนน้ำท่วมนะน้ำมันไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่ แต่ปลาเยอะครับเนี่ย เรามาดูกันครับ หลังแรกเลย หลังนี้จริงเมื่อวานนี้สาธิตใส่ให้ดูนะครับเนี่ย แต่ว่า มันถ่ายไม่ติดครับ กล้องมันถ่ายไม่ติด เหยื่อเราก็สูตรเดิมครับ หอยเชอรี่ปูสดไก่ๆแล้วก็ไส้เดือน นี่ใส่ไส้เดือนเยอะหน่อยครับเพราะว่าหอยมันหายาก มาดูกันครับ ขึ้นยากครับ โอ้มีปลาไหลเล็กๆครับ มีลูกปลาไหลอยู่สามตัวครับท่านผู้ชม เนี่ย นี่ครับ ไซส์ปล่อยครับสามตัว สี่ตัวเลยครับ โอ้ ลูกปลาไหลสี่ตัวเลยครับไซส์ปล่อยครับ อ่ะเดี๋ยวไปปล่อยบ่อเลี้ยงเราครับ ปล่อยลงบ่อ บ่อดีน้ำมันแห้งครับเดี๋ยวน้ำมันแห้งแล้วมันจะตาย กลับไปต่อครับมาดูบ่อนี้ครับ นี่ครับใส่ไว้ตรงนู้นครับ นี่ครับบ่อเล็กๆครับ นี่มีแต่ลูกปลาไหลครับ มาดูกันครับ เดี๋ยวไปยกมาให้ดูนะครับ ถ้ามีตัวก็ยกมาไม่มีตัวก็ใส่ไว้เลยครับ ครับหลังนี้มีเยอะเลยครับ ตัวไม่เคยโตเหมือนกันครับ นี่ครับ ปลาไหลรุ่นๆครับ อู้หลายตัวครับ นี่ครับมีตัวงามอยู่สองสามตัวครับ สี่ห้าตัวครับอันนี้ อูยังเยอะเลยครับ อ่ะไม่นับนะครับไม่รู้กี่ตัวครับ ไปต่อกันครับ อ่ะมาดูสระนี้ครับ <coughs> สระนี้ <coughs> ดูครับ เหมือนงูเยอะครับสระนี้มีงูครับ <coughs> เราจะกล้าลงไหมเนี่ย น้ำขุ่นเลย เดี๋ยวเกี่ยวขึ้นมาครับ นี่ครับใส่ตรงนี้ครับ ต้องระวังกล้องครับ อ่ะไปดูกันเลยครับ ยังไม่อยากจะลงครับสระนี้ เชือกอยู่ตรงไหน มันจะมีตัวหนึ่งครับ มีตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวก็โอเคอยู่ครับเอาได้มาตัวหนึ่งครับ ไปกันต่อครับ มาดูในสระป่ายูคานี่บ้างครับ เดี๋ยวเราต้องลุยป่านะครับตอนนี้ สองสระนี้เราต้องลุยป่า นี่ครับมีสระอยู่ตรงนี้ครับ รกมากครับสระแบบนี้ไม่อยากลงเลยครับ นี่ครับใส่อยู่ตรงนี้ครับหลังหนึ่งครับตรงฝั่งตรงข้ามอีกหลังหนึ่ง มาดูครับ ตรงนี้หลังหนึ่งตรงข้ามอีกหลังหนึ่ง เป็นไง โอ้โห เดี๋ยวไม่โดนเชือกครับ เหมือนจะไม่มีครับ โอ้ นี่ครับ เล็กเกินไปครับไม่เอาครับ ปล่อยไว้นี่แหละ บ่อนี้น้ำมันไม่แห้งครับ ครับไปดูอีกหลังครับ ใส่อยู่ตรงข้ามกันครับเนี่ย ตั้งกล้องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ถ้ามีก็เอาขึ้นมาไม่มีก็วางไว้เหมือนเดิม ครับท่านผู้ชม มีแต่ปลาไหลไซส์เล็กครับ ก็ ไม่เอาครับอย่าปล่อยมันไว้นี่แหละเพราะว่าสายนี้มันน้ำมันไม่แห้งครับ สี่ตัวครับ ไปต่อครับ ลุยป่าครับ สระนี้กลางป่ารกมาก สระนี้เคยมาใส่นะครับ ปลาไหลมันเข้าไปแล้ว สองเที่ยวได้ไป เที่ยวละ หลายตัวเหมือนกันครับ นี่ครับใส่ตรงต้นไม้นู่นครับ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวไปยกมาให้ดูนะครับ ถ้ามีตัวก็เอาขึ้นมาไม่มีตัวก็ ใส่ไว้เลยครับ มีตัวอยู่ครับ หลายตัวด้วย โอ้น้ำก็เยอะครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ สามสี่ตัวครับ น่าจะสามตัวครับ ไม่ไม่ถึงสี่ครับ ตัวงามอยู่ครับ เอ้า โอเคครับ ไปต่อครับ ดูสระนี้บ้างครับ ใส่ไว้สองหลังครับ นี่ครับ มันนึงใส่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะยกตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปยกขึ้นมานะครับ ส่วนอันนู้นเอาไม้เสียบดึงขึ้นได้เลย เอาตั้งไว้ตรงนี้ก่อน มีอยู่ครับหลายตัวอยู่ ตัวก็ กลางๆครับ โอ้มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับสองตัวครับ ตัวงามอยู่ครับสองตัวครับ โอเคครับได้มาอีกสองตัวครับ ไปต่อครับมาดูหลังนี้ครับ เอาไม้เสียบเอาไว้ครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะดึงไม้ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เสียบใหม่ๆ อ่ะ วางกล้องข้างบนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เอาเสียบใส่ไม้ไว้อย่างนี้ครับเนี่ย นี่ครับ มีตัวครับน่าจะสองตัวงามๆเลย เอาเสียบใส่ไม้แล้วปักลงไปเลยครับ นี่ครับ สองตัวงามเลยครับ โอเคครับใส่แบบนี้ก็เข้าท่าดีนะครับไม่ต้องลง เราใส่ไม้แล้วปักลงไปเลย ได้มาสองตัวงามครับ ครับสรุปผลงานวันนี้ครับโอ้ได้เยอะเหมือนกันครับ ตัวงามอยู่ครับ ช่วงแรกๆได้ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องเอาออกเพราะมันน้ำมันจะแห้งครับ อ่ะเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ครับท่านผู้ชม มาสรุปผลงานกันวันนี้ครับ ก็ เข้าดีอยู่ครับแต่มันตัวไม่ค่อยโตครับ มีตัวโตอยู่ สอง สามสระครับ อีกสระหนึ่งนะเข้า สี่ตัวไม่เทเอาเลยครับ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นอ่ะ ก็ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ ตอนใส่ สาธิตให้ดูนะครับแต่ว่ามันถ่ายไม่ติดครับ คือโทรศัพท์มันมีปัญหากล้องหลังครับ ต้องเทสก่อนมันถึงจะติดครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้เทสก่อนครับ ครับมาสรุปกันเลยครับ เหยื่อก็ หอยเชอรี่บูสดไข่ไก่แล้วก็ไส้เดือนครับ ถือว่าได้เยอะครับวันนี้ แต่มันก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ ตัวโตๆก็มีเยอะครับเนี่ย แต่ตัวใหญ่มาหลายตัวเหมือนกัน สิบกว่าตัวแล้วครับเนี่ยเกือบครึ่งถังครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะคัดตัวเล็กไปปล่อย ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ